สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับ รายการน้าแฟรงค์นะครับฮัลโหลวันหยุดนะครับวันนี้เจอกันในวันที่ 24 ตุลาคม 2565 นะครับ วันชดเชยวันปิยมหาราชเมื่อวาน นะครับก็ เรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็เป็น สถาบันที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สังคมไทยนะครับประเทศไทยเรามาช้านาน แต่สมบูรณาญาสิทธิราชนะครับ ไว้กรุงสุโขทัยกรุง ศรีอยุธยาแล้วมากรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็พระมหากษัตริย์ได้กู้ ชาติบ้านเมืองเรานะครับอันนี้ก็ แฟนก็มาพูด ให้ฟังนะครับตามพื้นความรู้ที่สั่งสมประสบการณ์มาเมื่อก่อนมีวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเรียนตั้งแต่ป.3 นะครับก็ แฟนชอบเรียนแล้วก็ทำคะแนนได้ดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ ก็ละอบายทำงานทำบุญทำใจนะครับตอนนี้น้าแฟรงค์อยู่ที่ สวนวัชระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟนะครับช่วงนี้น้ำก็ยังเยอะนะครับน้ำที่นี่เป็นสวนสุขภาพเขาก็ปรับระดับน้ำแล้วก็มี กังหันชัยพัฒนานะครับของรัชกาลรัชกาลที่ 9 ที่ท่าน ค้นแล้วก็ช่วยในการบำบัดน้ำเสียประเทศไทยนี่มีพลังงาน น้ำพลังงานแสงอาทิตย์เยอะนะครับก็ห่วงใยพี่น้องที่ยัง น้ำท่วมนะครับอุทกภัยปีนี้หนักหลาย จังหวัดนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพ อะไรก็ไม่สำคัญการดูแลสุขภาพกายและใจให้เข้มแข็งนะครับทุกข์ก็ขอให้มันทุกข์ ที่กายนะครับลำบากที่กายอย่าให้มาทุกข์ถึงใจใจเราก็ต้องเข้มแข็ง ศาสนาพุทธเราสอนไว้ว่าหนึ่ง เราคิดดีทำดีก็ได้ดีนะครับ ละชั่วนะครับทำดีทำจิตใจให้ผ่องแผ้ววันนี้วันพระก็เลย เอาธรรมะมาฝากนะครับก็พื้นๆนะแฟงก็ คนเราก็ต้องมีทุกข์ แต่เราก็ต้องวิธีแก้ทุกข์บริหารทุกข์ให้มันเราต้องอยู่กับมันนะครับไม่ว่าจะเหนื่อยไม่ว่าโลกจะสวยโลกจะโหดร้ายโลกไม่สวยงามแต่เราต้องชีวิตเราต้องเดินต่อไปนะครับวันนี้นะแฟงก็ ขาก็ดีขึ้นหลังจาก เตะฟุตบอลมานะครับแต่ใจเรา พร้อมในร่างกายก็เดี๋ยวมันก็ต้องก็เรียก แรงบันดาลใจใจบันดาลแรงนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขในวันหยุดฮัลโหลวันหยุดนะครับแฟรงค์ก็จะเดินนะคงวันนี้ก็เดี๋ยวคง ไปเลาะตามวัดหรือ ชมนะครับทิวทัศน์ในกทมนะครับ ก็มอเตอร์ไซค์ก็ต้องขี่ระมัดระวังแล้วก็ คงหาซื้อของใช้ของ ที่เตรียมที่จะไป ต่างประเทศบ้างครับวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขในวันหยุดครับ สวัสดีครับ